สินค้าครูสองตัวนี้ขายมาแปดปีแล้วส่งออกไปหกสิบกว่าประเทศเราส่งออกเกินหกสิบประเทศแล้วนะคะใครสนใจนะคะอยากลองทานเนาะนี่เลยกินร้อนกินเย็นได้นะคะชงแบบร้อนๆชงง่ายด้วยนะคะชงน้ำร้อนเสร็จแล้วก็กินแบบอุ่นๆหรือกินแบบเนี่ยอันนี้คืออุ่นร้อนนะคะเพราะเพิ่งชงถ้าใครไม่ชอบกินอุ่นร้อนก็ใส่น้ำแข็ง นะคะ กินยังไงเริ่มต้นนะเอาเริ่มต้นเลยเราควรกินแคปซูลหนึ่งแคปซูล สำหรับคนที่อายุยังไม่ถึงเจ็ดสิบ นะคะต้องบอกว่าอายุยังไม่ถึงเจ็ดสิบนะคะให้ทานแคปซูลหนึ่ง แล้วให้ทาน ชาชงหนึ่งซองนะคะเอา หนึ่งซองอะค่ะจะชงได้ สอง สองถึงสามแก้วนี้นะบางคนอู้ทำไมมันเข้มจังเลยคุณชงใส่แก้วใหญ่ๆเลยนะ เพราะอันเนี้ยครูชงน่ะ อย่างเนี้ยค่ะเนี่ย เนี่ยดูนะ สามซองในเนี้ยค่ะสามซอง นะคะสามซอง ชงเนี่ยก็คือแช่ไว้เลยสามซองแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ลินกินลินกินลินกินใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำแข็งได้หมดนะคะเพราะว่าเป็นสูตรเข้มข้นออร์แกนิก อร่อยมากใครกินแล้วบอกว่าไม่อร่อยมาเลยมามาเถียงเลยนี่ ทุกคนเขาจะมาแบบนี้เลยนี่พันมาสวยๆแบบนี้นะคะนี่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 มีสองมีสองมีสองแพ็คแบบนี้ทีนี้ เนี่ยทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะทุกคนนี่มีใบ certificate ด้วยนะคะนำเข้านำเข้านะคะเยื่อใบหม่อน นะนำเข้านำเข้ามีใบ certificate รับรองว่าไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีอ่ะนี่นะคะหนึ่งซองเนี้ย คุณชงได้สามแก้วอะนะคะสองถึงสามแก้วแล้วแต่เลยสามแก้วเลย นะคะเอาแช่น้ำร้อนใส่ชง สามแก้ว นะคะสามแก้ว แล้วถ้าถามว่าแล้วกินวันละเท่าไหร่ล่ะ วันละหนึ่งซองกินตอนไหนกินก่อนอาหารกินตอนท้องว่างหรือมีอาหารแล้วห่างอาหารประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง นะคะแล้วก็แคปซูล หนึ่งเม็ดอ่ะเดี๋ยวให้ดูทุกคนแล้วแคปซูลเราทำมาจากพืชนะคะมีฮาลาลทำมาจากพืชโอเคไหมนี่นะคะ กินได้คนที่เป็นอิสลามคนที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเป็นแบบนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วก็แกะเลยนี่แบบนี้นี่อยากให้ดูอยากให้ทุกคนเห็นเป็นแบบนี้ค่ะไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาเป็นสมุนไพรบดละเอียด สมุนไพรฤทธิ์ร้อนบดละเอียดนะคะนี่ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาวงเล็บด้วยเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนบดละเอียดแล้วเอามาใส่ในแคปซูลแคปซูลตัวนี้ก็ทำมาจากนะคะ ทำมาจากพืช นะคะทำมาจากพืช เพราะฉะนั้นอันนี้สมุนไพรทั้งหมดมีใบ certificate นำเข้านะคะเป็นพืชทั้งหมดเพราะฉะนั้นกินอันนี้หนึ่งเม็ด อันนี้หนึ่งซองกับอันนี้หนึ่งเม็ดอันนี้ได้สามแก้วอันนี้หนึ่งเม็ดโอเคไหมเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนที่ไม่ใช่ยา เราบดสมุนไพรละเอียดเพราะเรามีแปลงปลูกออร์แกนิกเองยี่สิบสามไร่นะคะเรามีแปลงปลูกออร์แกนิกเองยี่สิบสามไร่แล้วอันนี้เราสั่งนำเข้าเป็น ปลอกแคปซูลทำมาจากเปลือกสนนะคะปลอกแคปซูลทำมาจากเปลือกสน แล้วก็ซองทำมาจากเยื่อใบหม่อนเห็นไหมเพราะครูกินเองมาเก้าปีเพราะฉะนั้นทุกคนทุกอย่างต้องเป็นพืชสมุนไพรเพราะว่าครูใช้อวัยวะเทียมนะคะใช้อวัยวะเทียมแล้วถ้าคุณอยากสุขภาพดีขึ้นพอเกินหนึ่งเดือนคุณค่อยเพิ่มเพิ่มเป็นแคปสองนะคะสมมติว่ากินไปแล้วหนึ่งเดือนพอเดือนที่สอง สาม สี่ ห้าเพิ่มแคปสองแล้วก็เพิ่มอันนี้แล้วแต่จะเพิ่มเพิ่มไม่เพิ่มก็ได้บางคนเพิ่มเป็นสองซองสามซองแล้วแต่มาแล้วหยุดได้ไหมหยุดได้นะคะพอคุณดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ามันหายแล้วก็งดก็กินน้อยลงหรือว่าอยากงดกินเลยก็ได้แต่คุณก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะมันจะได้ไม่กลับมาอีกเด็กน้อยทานได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นม้า อย่าเพิ่งกินฤทธิ์ร้อนเด็ดขาดนะคะ แนะนำให้กินชาชง เพราะมันจะกระทุ้งน้อยทานแค่เป็นเป็นซองก็พอ นะคะแล้วทานแค่วันละหนึ่งเดือนหนึ่งเราค่อยเพิ่มเป็นสองสาม คนเป็นกรดไหลย้อนทานได้ไหมคะทานได้แต่แนะนำให้ทานนะคะก่อนหรือหลังอาหารแค่ห้านาทีสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนสมมติว่าทานก่อนอาหารประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหลังอาหารก็คือหลังแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะจะมีเซนซิทีฟเพราะว่าครัวเป็นกรดไหลย้อนนะคะราคากล่องหนึ่งนะคะราคาสามร้อยห้าสิบ แต่ไม่ต้องห่วงโคตรคุ้ม ตกแก้วละไม่กี่บาทเพราะหนึ่งซองชงได้สามแก้ว